มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อิงฟ้าเคยเป็นเหยื่อร้านทองแม่ตั๊ก จากประเด็นที่แม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตรและป๋าเบียร์การพลเหลืองอร่าม ตกเป็นผู้ต้องหานะคะ มีผู้เสียหายออกมาเรียกร้อง หลังจากไปซื้อทองไม่ตรงปกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดอิงฟ้าวราหะออกมาให้สัมภาษณ์ บอกว่าเมื่อหลายปีก่อนก็เคยมีประสบการณ์ที่ไม่น่ารักกับแม่ตั๊กเหมือนกัน อิงฟ้าเล่าว่ารู้จักกับแม่ตั๊กจากการที่เป็นลูกค้ามาก่อน เคยมีประสบการณ์กับเขามาแล้วครั้งหนึ่ง เคยเอฟคล้ายๆกับกล่องสุ่มทองก่อนที่จะเข้าวงการด้วยซ้ำ เป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่ารัก พอรู้ว่าเขาเป็นลักษณะยังไงในการทำงาน แต่พอเรามีตำแหน่งมาแล้วได้มีการมาร่วมงานกัน เราก็พยายามไม่คิดอะไร จนเขาจ้างเราไปร่วมงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้องในค่ายท่านหนึ่ง ด้วยความที่เราต้องเป็นมืออาชีพก็ทำงานให้ออกมาดีที่สุด แต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะมีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับเราในอดีต ประมาณ 3 ปีที่แล้วตอนนั้น F ทองกับเขา 50,000 แต่ทองที่ได้กลับมาคุณภาพไม่ดี ได้มีการติดต่อแล้วก็ได้คืนมาแล้วในตอนนั้น ซึ่งบุกไปที่ร้านทองของเขา แล้วก็ขอคืนเรื่องก็เลยจบไปไม่ได้อะไร เพราะเราได้เงินคืนเต็มจำนวน ตอนเหตุการณ์ฟ้ามีหลายๆคนมาก แต่เสียงมันไม่ดังมากพอ เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมีการไลฟ์ทองอะไรแบบนี้จนถึงปัจจุบัน รู้สึกดีใจที่หลายๆอย่างมันชัดเจนแล้วก็โปร่งใสมากขึ้น เป็นบทเรียนของฟ้าด้วยในตอนนั้นว่าเวลาซื้ออะไรออนไลน์ก็ต้องคิดแล้วก็ตรวจสอบให้ดีด้วยค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ